Hand of the Day วันนี้ครับ เราอยู่กันที่ Main Event ของ Jeju นะครับผมใน Day ทู ที่ผ่านมานี่เอง ก็เป็น hand น่าสนใจเพราะว่าใส่สุดกันทั้งคู่เลย ผมอยู่ที่ button ครับ ก็ raise ไปสอง Big Blind แต่ยังไม่บอกนะว่า raise ไปด้วยอะไร เดี๋ยวให้มาทายกันทีหลังนะ raise ไป หกพัน นะครับ Blind พันห้าร้อย สามพัน สามพัน Big Blind Defense Pot ก็จะเป็น หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ บอร์ดเป็น สิบ แปด เจ็ด off suit นะครับ Rainbow Big Blind check ผมตัดสินใจ bet ประมาณครึ่ง pot ครับ แปดพัน ลงไปใน หมื่นหกพันห้าร้อย ทีนี้เขา call มา turn queen เออ พอ turn เนี่ยมันเป็นตัวที่มันเหมือนกับว่าสูงกว่าตัวที่อยู่บนบนบอร์ดใน flop เนี่ยมันก็เป็น turn ที่น่าจะ double barrel นะครับ ก็เขาคิดไม่นานแล้วก็ call มาอีกที pot ก็มีประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าละ River Queen เบิ้ลมาอีกตัวหนึ่งอ่า ก็พอ Queen เบิ้ลมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยมี Queen X ได้น้อยลงนะครับ ส่วนผมเองก็จะ represent Queen X ได้น้อยลงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาเช็คปุ๊บ ผมคิดแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ all in เจ็ดหมื่นนะครับ ประมาณ size pot นะครับ แล้วเขาก็คิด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 จน time bank หมดเลย แล้วก็ call hero call ผมมาด้วย แปด เก้า off suit นะฮะ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าผมเองอะมีอะไร ติ๊กตอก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 บัฟสิครับ A high ครับ ผมมี เอ หก off suit นะครับที่ปุ่มแล้วก็ถือว่าเป็นกู๊ดของเขาครับ แล้วทำให้ผมเนี่ยเสีย stack ไปถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แต่ก็สุดท้ายก็กลับมา ไอ ที เอ็ม ใน Main Event ได้ครับ ถ้าที่ไม่ชอบเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นไม่ชอบไม่ชอบเอ่อ sizing ที่ river นะ แต่ว่าจริงๆผมว่าเอ่อ bet flop โอเค bet turn ก็โอเค river เราก็มี หก หก มี หก ซึ่งบล็อก หก เก้า suited อะไรอย่างเงี้ย และที่ปุ่มเราก็มี หก เก้า suited อยู่แล้วอืมเรามีคือผมว่า hand ที่เป็น value เราเยอะอะเพราะฉะนั้นผมว่าเราสามารถเอ่อ bluff ได้เยอะขึ้นด้วย ถ้าเป็น เอ หก ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งอื่นๆ จริงๆ ถ้าถ้าเป็น cut off ก็คงเล่นประมาณนี้ เอ หก off นะ แต่ว่าถ้าเป็น hijack เราไม่ได้ raise เอ หก off อยู่แล้วไง ก็เลย เอ หก off ตรงนี้ก็น่าจะเล่นประมาณนี้ได้ หรือจริงๆถ้าจะยอมผมว่ายอมแต่ turn เลย check turn check river อะไรอย่างงี้ดีกว่า แต่พอ bet turn มาแล้ว river มันก็มันก็น่า continue story ของเราต่ออะไรประมาณเนี้ยใช่ครับ ก็พวกนี้ก็คือ main bluff ของเราครับ